สวัสดีครับ วันนี้เรามาจัดส่งเครื่องคั่วกาแฟ สาม กิโลนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ โดยตอนนี้เราขึ้นรถแล้วครับ พอเรามาถึงร้านลูกค้าครับ เป็นบ้านสวนเป็นร้านกาแฟในตัวเลยนะครับ มีโรงครัวเล็กๆครับ ก็ถอยรถเข้ามาครับ หลังจากที่เราถอยเข้ามานะครับ แล้วก็นำลิฟต์ลงครับ แค่ลิฟต์ก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วนะครับ นะ มีน้องหมามา ต้อนรับด้วยครับ ลูกค้าก็มาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ อันนี้ย้ายเข้า ในห้องครัวของลูกค้าแล้วครับ ทำการรื้อและประกอบเครื่องครับ ตัวนี้เลยครับ สีเขียว สาม กิโลครับ ในแบรนด์ของลูกค้า ถังน้ำเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ สีสันสวยงามครับ เขียวทอง เราทำการล้างหม้อแรกก่อนครับ สำหรับเครื่องตัวใหม่ ใช้เมล็ดตกเกรดหรือเม็ดเล็กนะครับในการล้าง ต่อโปรแกรม Artisan ครับ เพื่อความแม่นยำในการคั่วนะครับ แล้วก็คั่วหม้อดีเลยครับ ตัวนี้ที่ให้ลูกค้ามาเทสก็เป็น เมล็ดกาแฟเกรด เอ เอ จากเทพเสด็จครับ นี่เลยครับ สีสันสวยงามครับ อืม นี่ครับ เย็นเร็วครับ
เยี่ยมชมสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ดวา ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ แอท ดอยหวาน